สวัสดีค่ะ เมจินะคะ หมอดูไพ่ tarot ค่ะ ทีนี้นะคะ เมจิจะมาทำนายดวงในช่วงของวันที่ 1-15 เมษายนนะคะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ จนถึงวันอาทิตย์ค่ะ ทีนี้นะคะ เมจิจะทำนายดวงเริ่มตั้งแต่คนที่เกิดวันจันทร์ก่อนแล้วกันนะคะ ก่อนอื่นต้องมาเริ่มอธิษฐานแล้วก็สับไพ่สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์กันก่อนนะคะ เมจิจะเป็นตัวแทนอธิษฐานให้นะคะ เริ่มนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ ในระหว่างวันที่ 1-15 เมษายนนี้นะคะ คือเราจะดูในเดือนหน้าโดยรวมกันก่อนนะคะ7ไพ่7ดาบนะคะสำหรับคนที่ทำงาน ถ้าเป็นงานประจำนี่ก็อาจจะเจอปัญหาได้ หรือนะคะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว แสดงว่างานคุณเนี่ยขึ้น7ดาบนะคะ อาจจะมีการ เขาเรียกเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงาน เพราะว่าไพ่โยกย้ายงานขึ้นมาตรงๆถึง2ใบก็คือมี9ไม้เท้าด้วยนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ย้ายงานตรงๆ ก็แสดงว่าคุณมีโอกาสจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ ถ้าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็ระมัดระวังนิดนึงว่างานช่วงนี้จะเกิดปัญหาสะดุดติดขัดขึ้นได้ หรือต้องใช้สติปัญญาและความรอบคอบนะคะในการทำงาน แล้วก็มาดูในด้านของการเงินนะคะ เงินเบอร์7มาถึงคิงเหรียญนะคะ ก็แสดงว่ามีโอกาสได้กำไรนะคะ แล้วคนที่ทำงานสำหรับว่าเป็นงานประจำนะคะ ก็มีโอกาสที่จะรับเงินเดือนหรือการเลื่อนตำแหน่งหรือได้งานใหม่ที่ดีกว่านะคะ เงินเยอะกว่าหรือว่าตำแหน่งนะคะที่ดีกว่า แล้วก็ มีโอกาสซื้อรถป้ายแดงนะคะ หรือว่าจะซื้อเป็นที่อยู่อาศัยอะไรใหม่ๆคอนโดก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเป็นในด้านความรักนะคะ ความรักก็ต้องระมัดระวังนิดนึง อาจจะเจอรักซ้อนขึ้นได้ในช่วงนี้ เพราะฉะนั้นคุณคบใครอยู่นะคะ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ส่วนในด้านของสุขภาพอะไรต่างๆนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะโรคของกระดูกหรือกระเพาะอาหารหรือลำไส้ เช่น คนที่เป็นพวกกรดไหลย้อนอะไรต่างๆนะคะ ส่วนอุปสรรคต่างๆในช่วงนี้ก็ ระมัดระวังเรื่องของบริวารนะคะสำหรับคนที่ทำงานนะคะ ซึ่งอาจจะเจอปัญหาสะดุดติดขัดบริวารโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือการลาออกงานได้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ